สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเล่าเรื่องหนึ่งให้พี่ๆเกษตรกรทุกท่านได้ฟังกัน นั่นก็คือเรื่องของหมัดครับ หมัดเนี่ยพี่ๆเกษตรกรหลายท่านคงจะทราบว่ามันอาศัยอยู่กับสุนัขนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่กับไก่พวกนี้นะครับ เป็นหมัดตัวเล็กๆครับ แต่ว่ามันกระโดดได้สูงมาก กระโดดได้ไกลมาก เขาบอกว่าหมัดตัวหนึ่งตัวเล็กๆนะครับ มันกระโดดได้สูงถึง สาม เมตรกันเลยทีเดียว มีคนตั้งสมมติฐานว่าถ้าสมมติหมัดตัวเท่ากำปั้นของมนุษย์เนี่ยนะครับ มันจะสามารถกระโดดได้ไกลถึง หนึ่ง สนามฟุตบอลเลยทีเดียว แต่ว่ามีคนทดลองดูนะครับ เขาทดลองนำแก้วเนี่ยแหละครับ แก้วน้ำใสๆเนี่ยแหละครับ ไปครอบหมัดเอาไว้ ปรากฏว่าหมัดมันกระโดดแล้วก็มาชนที่ก้นแก้ว กระโดดครั้งที่สองก็ชนที่ก้นแก้ว มันพยายามอีกครับ กระโดดเป็นครั้งที่สามก็มาชนที่ก้นแก้ว เขาเอาแก้วที่ครอบหมัดเอาไว้ออกครับ ปรากฏว่าหมัดตัวนั้นไม่เคยกระโดดอีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เหมือนกับคำปรามาสของคนที่ปรามาสเกษตรกร ปรามาสชาวนาว่าไม่มีทางรวย ไม่มีโอกาสรวย และชาวนาก็เชื่อตามนั้น เกษตรกรชาวสวนก็เชื่อตามนั้น ว่าตัวเองไม่รวย แต่มีความสุขทางใจ จริงไหมครับ เรามีเงินพอเพียงพอใช้ก็พอแล้ว และก็มีความสุขทางใจ ที่ได้อยู่บ้านที่ได้อยู่กับธรรมชาติ จริงๆแล้วพี่ๆเกษตรกรครับ เราอยากจะมีรถ เราอยากจะมีบ้าน อยากจะมีอาหารทานที่อร่อยอร่อย เหมือนกับคนอื่นเขา จริงไหมครับ แต่ว่าคำพูดเหล่านี้มันครอบเราเอาไว้ มันครอบความคิดของเราเอาไว้ ว่าเราจะต้องจน ชาวนาจะต้องจน เกษตรกรจะต้องจน ชาวสวนจะต้องจน ไม่มีใครที่ร่ำรวยด้วยการทำเกษตร แต่พี่ๆครับ ผมเคยนำเสนอหลายคนที่เขาทำการเกษตร แต่ว่ามีความคิดที่แตกต่างออกไป อย่างเช่น พี่ป๋องที่เขาปลูกแก้วมังกรครับ เขาปลูกแก้วมังกร ถ้าขายเฉพาะผลผลิตแก้วมังกร สามกิโลร้อยบาท ปีหนึ่งได้ขายหนึ่งครั้ง แต่เขาเปลี่ยนความคิดชีวิตของพี่ป๋องก็เลยเปลี่ยน เขาเปลี่ยนจากสวนแก้วมังกรธรรมดา ให้เป็นร้านอาหาร ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว คนเข้ามาในสวนมาชมความงามของแก้วมังกร แล้วก็มาถ่ายรูป มากินกาแฟ มากินแก้วมังกรปั่น ในราคาแก้วละ สามสิบ บาท แก้วมังกรหนึ่งลูกสามารถปั่นได้สองแก้ว เพราะฉะนั้นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตร นี่เป็นแนวคิดใหม่ เป็นวิธีใหม่ที่ออกจากกรอบเดิม ที่ครอบความคิดของเกษตรกรเอาไว้ แล้วก็ผมเคยนำเสนอพี่ศักดิ์หรืออาจารย์ศักดิ์นะครับ ที่เขาขายเชื้อเห็ด เขาไม่ได้ขายเฉพาะเชื้อเห็ดอย่างเดียว เขาขายความรู้เกี่ยวกับเรื่องเห็ดด้วย นี่คือการคิดนอกกรอบ การที่ไม่อยู่ภายใต้แก้วที่ครอบเอาไว้ หลายๆท่านอาจจะอยู่ในแก้วที่ครอบเอาไว้ในตอนนี้ หรือหลายๆท่านอาจจะหลุดออกไปจากแก้วนี้แล้ว วันนี้ผมขอหนุนใจให้พี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะครับ หลุดออกไปจากแก้วที่ครอบศักยภาพของเราเอาไว้ ศักยภาพของท่านมีมากกว่าที่ท่านคิดเอาไว้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านยกแก้วที่มันครอบศักยภาพของท่านเอาไว้ออกไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ